ในวันแรกของวันหยุดยาว วันนี้จึงช่วงบ่ายมีฝนตกในหลายพื้นที่ทั่วประเทศครับ อากาศค่อนข้างเย็น แม้ในตอนกลางวันครับ พรุ่งนี้อากาศจะกลับมาแจ่มใสอีกครั้งครับ อากาศอบอุ่นแบบฤดูใบไม้ผลิจะกลับมาเยือน อุณหภูมิตอนกลางวัน โซล ยี่สิบ องศา แทกู ยี่สิบสาม องศาจะสูงกว่าวันนี้ประมาณ หกถึงสิบ องศาครับ อย่างไรก็ตามลมฤดูใบไม้ผลิจะพัดแรงบริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก มีการประกาศเตือนภัยล่วงหน้าเรื่องลมกระโชกแรงด้วย จึงควรระมัดระวังครับ วันมะรืนซึ่งเป็นวันเด็กในช่วงกลางวัน ก็ยังเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งแต่ตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปฝนจะเริ่มตกเป็นระยะครับ ในวันอังคารซึ่งเป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาว ก็จะมีฝนตกพงหยุดทั่วประเทศต่อไปครับ พรุ่งนี้ทั่วประเทศส่วนใหญ่จะมีอากาศแจ่มใสครับ และคาดว่าอากาศจะสดชื่นตลอดวัน อุณหภูมิต่ำสุดเช้า วันพรุ่งนี้โซลเก้าองศา แทจอนแปดองศา แทกูแปดองศา อุณหภูมิสูงสุดตอนกลางวัน โซล ยี่สิบ องศา ควังจู ยี่สิบสาม องศา ปูซาน ยี่สิบเอ็ด องศา ตั้งแต่กลางสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป พื้นที่ตอนในของประเทศคาดว่าส่วนใหญ่จะมีอากาศแจ่มใสครับ นี่คือรายงานสภาพอากาศครับ